ยังคงเก็บต้นไม้ ที่จำเป็นนะฮะต้นไม้ที่มีคุณภาพให้ร่มเงา นะครับต้นไม้นี่ขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็ดัน ดินหน้าดินนะฮะไป ด้านข้าง เพื่อจะเพิ่มพื้นที่ ให้เราสามารถที่จะกางเต็นท์ได้ มี วิว ภูเขาอยู่รอบด้านเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์ นี่นะครับ เราก็จะเห็นวิวภูเขาที่อยู่ด้านหน้า ตรงด้านด้านหน้านี้ด้านล่างก็มี <coughs> เป็นพื้นที่ของแม่น้ำกกนะครับไหลพาดผ่าน หมู่บ้าน ครับ เมื่อก่อนตรงนี้ก็รกมากนะครับต้นไม้ขึ้นละเกะละกะ ก็เลยปรับพื้นที่เพื่อเราจะได้พื้นที่เพิ่มแล้วก็รักษาต้นไม้ นะครับต้นไม้ที่ยังให้ร่มเงา ต้นมะขามป้อมนะครับแล้วก็ยังมีต้นไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งก็ยังคงเก็บเอาไว้มีต้นไผ่ ตอนนี้ก็ทยอยเอากิ่งต้นแล้วก็ต้นไม้ที่เราตัดนะครับที่ไม่ใช้นะครับเอาออกไปกองไว้เป็นที่เป็นทางเพื่อปรับพื้นที่ วันนี้ขึ้นมาพัฒนา พื้นที่ของเนินฐานพระพรนะครับ หลังจากที่เราได้ ปรับหน้าดินนะครับเคลียร์พื้นที่ แล้วก็รักษาต้นไม้ที่จำเป็นไว้นะครับยังให้คงให้ร่มเงาแล้วก็มาตัด นะครับที่ริมรั้วก็จะเป็นไม้ไผ่ขึ้นสูงปกติก็จะบังวันนี้พอตัดออกแล้วเราก็จะเห็น นะครับวิวนี่คือหมู่บ้านรวมมิตรนะครับที่เราเห็นเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นคริสตจักรรวมมิตรเห็นไหมครับเห็นหลังคาไหมครับ นี่คือคริสตจักรรวมมิตรคริสตจักรประจำหมู่บ้านนะครับ ของพี่น้องคริสเตียนที่นี่นะครับ บรรยากาศก็ดีครับลมโชยเย็นๆนะครับ